โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก จงมาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ที่ลูกนั้นจะไม่ติดยึดอยู่กับสิ่งใดๆ จงมาเป็นยาจกเช่นที่ไม่มีอะไรเป็นของลูก คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ อะไรคือจุดหมายปลายทางของลูกๆผ่านความพยายามของลูก คำตอบ เมื่อลูกตายโลกก็จะตายไปกับลูก นี่คือจุดหมายปลายทางของลูก การติดยึดต่อร่างกายทั้งหมดก็จะต้องถูกทำให้แตกขาด จงมาเป็นยาจกเช่นนั้นที่ลูกดวงญาณจะกลับมาปราศจากร่าง แล้วลูกจะไม่จดจำสิ่งอื่นใด ลูกเพียงแต่ต้องกลับบ้าน ผู้ที่เพียรพยายามเช่นนั้นเท่านั้นที่จะเปลี่ยนจากยาจกเป็นเจ้าชายได้ ลูกๆเท่านั้นที่จะมาเป็นผู้ที่มั่งคั่งจากที่ยากจนและยากจนจากมั่งคั่ง เมื่อลูกนั้นอยู่อย่างมั่งคั่ง ไม่มีแม้แต่คนจนแม้แต่คนเดียว สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะมีประสบการณ์กับความสุขเหนือสัมผัสให้คงรู้สึกตัวว่านี่คือยุคบรรจบพบกันอันเป็นมงคลที่สุด เมื่อพระเจ้าสอนลูก โดยที่ลูกนั้นจะกลับมาเป็นราชาของราชา เดี๋ยวนี้ลูกนั้นมีความรู้ตอนต้นตอนกลางและตอนจบของละคร จุดที่สอง เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้าน เพราะฉะนั้นจงมาเป็นยาจกอย่างเต็มที่ แม้นด้วยความนับถืออยู่กับร่างกายของลูก จงลืมร่างกายของลูกและพิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณที่ปราศจากร่าง พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ และคงอยู่อย่างพึงพอใจตลอดเวลา และให้ประสบการณ์ของความพึงพอใจกับคนอื่นๆ ผ่านดิสตี ทัศนคติและการกระทำของลูก ด้วยคุณสมบัติพิเศษของการอยู่อย่างพึงพอใจตลอดเวลา ดวงญาณพิเศษในสกุลบรามินจะคงอยู่อย่างพึงพอใจด้วยตัวเอง และอยู่กับดิสตีของพวกเขาทัศนคติและการกระทำของเขา จงให้ประสบการณ์ของความพึงพอใจอยู่กับคนอื่นๆด้วย พวกเขานั้นเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ ผู้ที่มีประสบการณ์กับดอกไม้ทองของความพึงพอใจ ถูกประพรมลงพวกเขาจากบัพดาดา ด้วย ความคิดคำพูด การกระทำ การติดต่อและความสัมพันธ์ในชุมนุมของพวกเขา อัญมณีแห่งความพึงพอใจเช่นนั้นจะมาเป็นพวงมาลัยรอบคอของบัพดาดา พวกเขารับสิทธิ์ต่ออาณาจักรแล้วก็ยังมาเป็นส่วนหนึ่งของลูกประคำที่ถูกหมุนโดยผู้กราบไหว้บูชา คติพจน์ในวันนี้ให้จบสิ้นทุกสิ่งที่เป็นลบ และไร้สาระ แล้วจงมาเป็นอิสระจากการต้องตากตำ อัจฉะ โอมชานติ